สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 9 เมษายนนะคะ ครูลักษณ์ออกมาดูที่นานะคะ มาดูที่นาที่ครูลักษณ์ปรับนะคะ ก็เห็นต้นบกก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ที่นาครูลักษณ์ที่ให้หลานปรับให้นะคะ วันนี้บอกว่าไม่ออกมา เพราะว่ากลัวรถติดลม ฝนนะคะ บ้านครูลักษณ์ฝนตกนะคะ หลานชายก็เลยบอกว่ายังไม่ออกไปนะครับ กลัวรถติด <laughs> โอ้ คิดว่าจะเสร็จไม่เสร็จซะแล้วเนาะ เขากลัวรถเขาติด ฝนตกนะคะ ฝนตก ฝนตกที่ศรีสะเกษบ้านครูลักษณ์นะคะ ตกประมาณ 2 ชั่วโมงนี่แหละ 2 ชั่วโมงก็ถือว่าหนัก แต่ไม่มีลมนะคะ ตกแบบดี <laughs> ถ้าเป็นคนก็บอกว่ามีมารยาท <laughs> ไม่มีลมไม่มีฟ้าร้อง นอนนี่ดีมากเลยแหละ อันนี้คือที่นาที่ไถออกนะคะ ที่ครูลักษณ์ตัดคันนาเล็กๆแบบเนี้ย ตัดออกให้มันเป็นแปลงใหญ่นะคะ เป็นแปลงใหญ่ไปถึงนู่นรถครูลักษณ์จอดนะคะ หนึ่งงานของครูลักษณ์นะคะ ครูลักษณ์อยากปรับให้มันกว้าง ตัดคันนาออกนะคะ คันนาเล็กๆ คันนาเล็กๆแบบเนี้ย ไม่จำเป็นครูลักษณ์ว่า <laughs> ตัดออกสี่คันแบบเนี้ยก็จะได้ น่าจะได้ข้าวเพิ่มอยู่นะคะ ครูลักษณ์คิดไม่เหมือนเพื่อนเนาะ วันนี้ก็ไม่มานะคะ หลานบอกว่าถ้าลงแล้วรถจะติด <laughs> ก็เลยไม่มา ขอพักก่อนสักวันเขาว่า ตามใจคนไถ ตอนนี้ วันนั้นก็ไถไว้ วันนั้นบอกว่าแห้ง มาวันนี้บอกว่า กลัวรถติด ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าทำสี่งานนะคะ ทำสี่งาน สี่งานใหญ่อะนะคะ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ถ้าเข้ามาวันพรุ่งนี้นะคะ หรือเมื่อลือ ก็อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเสร็จ ครูลักษณ์ว่า อันนี้จะเป็นนาแปลงที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ แปลงที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ที่จริง ถ้าเราเอา เขาเรียกบ้านครูลักษณ์เรียกว่าโพนเนาะ โพนหรือว่าเกาะนะคะ เกาะที่ต้นไม้ มันยึดนะ ถ้าเอาออกได้ก็จะได้ข้าวเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าเนาะ เราทำเท่าที่ มีแรงเงินนะคะกำลังที่เราจะสู้ได้ก็แล้วกัน ครูลักษณ์ก็ ออกมาดูแล้วก็เห็นต้นไม้เล็กๆนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบล้ม ต้นกิ่งยูคาประมาณนี้แหละครูลักษณ์ก็ตัดบ้างนะคะ ตัดกิ่งยูคาออก ครูลักษณ์ว่าไถพอดีแล้วนี่ แต่หลานบอกว่ากลัวติดลม หรือว่ามันจะติดจริงๆ นี่ไม่กล้าเหยียบนะคะ หรือว่าเหยียบได้ไหมคะนี่ อึ๊บ ว้าว ครูลักษณ์เบาๆหนึ่งหรอก50 กิโล ถ้าลดลงก็น่าจะติดอยู่หรอกนะคะ คิดว่าเนาะ น่าจะติดอยู่ ที่มองเห็นครูลักษณ์ตัดกิ่งไม้นะคะนั่น ครูลักษณ์ตัดกิ่งไม้ออก จะมีต้นขยิงนะคะเขาเรียกขยิงเนาะ ต้นขยิงกับต้นแต้อยู่ ตรงนั้น ถ้ามีเงินก็เอาออกได้นะคะ แต่ครูลักษณ์ว่าไม่มีเงิน ทำเท่าที่ทำได้ นี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศที่นาครูลักษณ์นะคะ ว่างๆปิดเทอม นะคะ ก็ได้มีโอกาสออกมาดู นะคะ อันนี้เขาก็จะ ทำคะนาไปถึงต้นยูคานะคะ ไปถึงต้นยูคา ก็จะแบบเนี้ย อันนี้ก็จะแหลมออกไปหน่อย ก็จะเป็น อีกงานหนึ่งบ้านเราเรียกว่างานเนาะ ถ้าไม่ติดเกาะตรงที่มีต้นไม้น่ะ ไร่นี้จะสวยอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน ค่อยทำไปปีละน้อยนะคะ งบประมาณไม่เยอะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ โอ้ วัวป่า วัวก็ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ไม่ค่อยมีหญ้า แต่ว่าฝนตกมาแล้วอาจจะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมีหญ้าให้วัวแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ปีนี้กะว่าจะ ดูแลเป็นพิเศษ ตัดต้นไม้ออกริมอันเนี้ย ตรงคันนาก็ตัดออกนะคะ แล้วก็จะ ดันคันนาขึ้นมาให้มันเป็นตรงขอบอันนี้จะเป็นคันใหญ่ เนาะแล้วก็จะฝังท่อลง ระบายน้ำนะคะครูลักวางแผนแบบนี้ นะคะ ที่มองเห็นก็คือต้นขยิงนะคะนี่ต้นขยิง ถ้าเอาตัวนี้ออกจะสวยสองเกาะนะจะสวย แต่ว่ามันเอาออกไม่ได้หรอก เดี๋ยวไว้ปีหน้าก่อน ถ่ายให้ดูบรรยากาศทุ่งนาครูลักนะคะ ทุ่งนาครูลักก็จะเป็นแบบนี้แหละครูลักทำนา คุณครูชนบท อยู่บ้านก็จะต้อง ทำอาชีพเสริมหน่อยนะคะลำพังเงินเดือนก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่หรอกเราก็มีภาระมากมาย นะคะทั้งลูกเรียน นะคะลูกสาวคุณลักก็เรียนอยู่ม.บุรพาชลบุรีนะคะคุณเราจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ค่ารถ ค่าจิปาถะแล้วก็เรามีที่ เราก็อยากจะ ทำให้ได้ ประโยชน์จากที่เราหน่อยนิดนึงนะคะพอเป็นค่า ให้ลูกค่าเรียนลูกประมาณนี้เสริมกันไปกับเงินเดือนเล็กๆของเราเนี่ย <laughs> เงินเดือนเล็กๆน้อยๆนะคะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเงินเดือนคุณรักไม่เยอะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะบรรยากาศในนาคุณลักนาแปลงนี้จะไม่ไกลบ้านนะคะประมาณ1 กิโลนะคะคุณลักก็มามอเตอร์ไซค์นะคะขับรถมาจืดหนึ่ง ก็ถึงนะคะ ก็ วันนี้ก็คงจะกลับบ้านแล้วแหละนะคะขอบคุณอย่างมากมายที่ติดตามครูลักสาวศรีสะเกษนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เล่นสงกรานต์แบบ สุภาพนะคะระวังรถด้วยนะคะทุกคนขอให้พ่อแม่พี่น้องของครูลักนะคะ FC ครูลัก โชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ